ทำทำไมอ่ะ
กองยาว ก็ใช่ไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ไป
แล้วก็
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบPaPha Channel เลยนะคะ
วันนี้นะคะPaPhaก็จะพาไปติ่งเขาเนี่ยนะคะ เราจะมา reaction เพลง Hate That Hate That ช่วยเอาเสียงไง Hate That เออ
นั่นแหละทุกคนก็ของใครนะ
ของพี่คีเนาะ featuring กับพี่แทยอน Girl Generation เนาะพี่คีก็อยู่ SHINee อืม
แต่แต่เราก็รู้จักกันแล้วเนาะว่าสองคนนี้คือใครเพราะเราก็เคยทำแบบเพลงของทั้งสองคนไปแล้วเนาะเราไปฟังเพลงกันดีกว่า
ใช่ ไม่เราไม่เคยทำของพี่คีพี่คีเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ
ไม่ใช่นี่ไง
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> เราไปฟังกันดีกว่าไปกันเลย
โอเค
อันนี้คือพี่คีเหรอ
ใช่ใช่
พี่คีจะเป็นมึงปะ
มันเป็นจอแบบ ไม่ใช่ เอส เอ็ม มันทำจอแบบจอเล็กๆนี่แบบ
เออใช่
แบบเหมือนสมัยก่อนอ่ะเออแต่กองยาว
ทำทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ไป
แล้วก็ แต่เขาอยู่ในยานอยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
แต่บอกนะอ๋อพี่ไทยอนนี่คือเป็นมนุษย์ปะ
เออพี่ไทยมาแล้ว
เป็นโลกเหรออยู่ในโลกอ่ะ
ก็เป็นรุ่นกองยาวเหมือนกันแหละไปแล้วเหมือนกันคนนี้
ก็ยากแต่คนนี้ก็เราจะไปใช่ปะพี่คีอ่ะ
ใช่ใช่ก็ได้กันจะไป
เขาสละอะไรอ่ะทุ่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เขาสละทุ่นออกอ่ะ
เออเหมือนถ่านเลยเนาะ
มันคือกระป๋องน้ำอ๋อแต่พี่ไทยอนอยู่กวางยาอยู่แล้วปะ
อ๋อ เออสวยมากกูก็อยากได้สีผมแบบนี้มั่งอ่ะ
จริง
<laughs> ไม่ได้นะจะไปหาทำ member คนที่สาม
ทำไมเปียกอ่ะฝนตกเหรอ
ก็นั่นดิอยู่ในยานเนี่ยเหรอเหมือนยานจะรั่วเนาะ
เออไง แล้วแบบไม่เหมือนยานอ่ะมันกำลังจะระเบิดเว้ยแล้วพอแบบพอไฟไหม้อ่ะเครื่องแบบเครื่องป้องกันตัวเองอ่ะมันก็เลยเปิดไงน้ำมันก็เลยแบบสปริงเกอร์อะมัน
ใช่ อ๋อเออเออ เออไงฝนตกแล้วเนี่ย
วางยามีฝนด้วยเหรอ
อ๋อ
อืม
เหมือนก่อนยานมีฝนป่ะในข้อมูล
เดี๋ยวคุณรู้บ้างไหมอุ้ยเขาตัดผมเหมือนเป็นคนญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยสวยมากเออ
นี่ไงพี่ไทยอนเขาแบบมีร่มไงแต่พี่คีเขาไม่มีก็เลยแบบต้องแบบตากฝน
เออ ก็อยู่ในร้านก็อยู่ในร้านก็อยู่ในร้าน
อุ้ยอาจจะเซอาจจะ happy
อ้าวพี่คีก็คือต้องรอฝนหยุดถึงจะออกจากจากร้านได้
ใช่อ้าวทำไมในข่าว
ดู อ้าว
ฉายถึงพี่ไทยอนนะกับกวางยา
มนุษย์ที่หายไปในประเทศกวางยาหรือเปล่าหมายถึงอะไร
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงอะไรนะ Hate That ของ
เออ
เอ่อพี่คีนะกับฟิตกับพี่ไทยอนนะทุกคนเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันเนาะ
อืม
ก็คือแบบ
อืม
เป็นความรู้สึกก็คือแบบ มันก็จะเป็นเพลงแบบช้าเพลงเพลงเศร้าปะไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงช้าทุกคนก็ก็ไม่รู้ว่าความหมายมันจะเศร้าหรือเปล่าเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องนะแล้วก็แบบ
นึกออกออก ศัพท์ไทยหายแล้วด้วย
อืมแล้วก็แบบเหมือนพี่คีอะอยู่บนยานแล้วก็
อืม
พี่ไทยอนก็คืออยู่ที่กวางยาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนแบบพี่คีเขาแบบปล่อยทุ่นอะไรไม่รู้ออกมาจากยานตัวเองอะ แล้วแบบพอพอพอปล่อยทุ่นลงมาที่
อืม
ที่พี่ไทยอนแล้วใช่ปะเหมือนยานอะมันจะระเบิดเว้ยแบบเครื่องทำงานตัวเองอะมันก็เลยแบบไอ้เครื่องป้องกันยานระเบิดอะมันก็เลยทำงานมันก็เลยแบบเหมือนแบบสปริงเกอร์เหมือนแบบน้ำอะมันก็เลยฉีดเข้ามาอะไรเงี้ยทำให้แบบมันก็จะแบบมีตอนที่อยู่บนยานแล้วแบบเปียกแบบมีน้ำอะไรเงี้ยเออแล้วพอแบบพอลงมาที่กวางยาคือเจอฝนอีกก็คือชีวิตพี่คีก็อยู่แต่
อืมอืม เปียก <laughs> คือไม่สบายนะเนี่ยเอาดีๆก่อนโดนฝนมากๆนี่คือไม่โดนน้ำมากๆเดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นโควิดอีกอ่ะ
ใช่ไหม แล้วพอแบบแล้วพอแบบตอนที่พี่คีอยู่ในร้านอาหารเนี่ยพี่ไทยันก็คือแบบยืนถือหมวกอยู่เอ้ยยืนถือหมวกแล้วยืนถือร่มอยู่ข้างหน้าทางที่แบบพี่คีกำลังดูข่าวพี่แทยอนไอ้ยพี่แทยองอะไรเงี้ยพี่แทยอนอะไรเงี้ย
อืม ลม แต่ยอนแต่ยอน
แล้วทีเนี้ย แล้วที่ก็เหมือนว่าแบบ ตอนที่แทตอนที่แทยอนน่ะยืนถือร่มอ่ะคือพี่คีไม่เห็นเว้ยที่ใกล้ๆกันอย่างนั้นอ่ะคือพี่คีไม่เห็นเพราะว่าพี่คีกำลังดูข่าวว่าพี่แทยอนอยู่ที่กวางยาอยู่ตอนเนี้ย
อืมอืม
เหมือนแบบเหมือนมันเป็นโลกแบบคู่ขนานใช่ปะ
ใช่ใช่ โลกคู่ขนานระหว่างคอสมอสกับ กวางยาหรือพี่พี่พี่ไทยอนข้ามไปคอสมอสเลยหรือเปล่าเพราะว่าปกติอะศิลปินเอสเอ็มมันอยู่กวางยาอยู่แล้วไงแต่เขาประกาศตามหาพี่แทยอนทำไมวะ
เออ ไม่แต่คือไม่แต่แต่คือที่เขาประกาศคือพี่
ในข่าวอะอ่านไม่ออกอะ เออพี่แทยอนอะไปอยู่ในนั้น
คือคือ เออแล้วคือพี่คีอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ที่กวางยาหรือเปล่าตอนเนี้ยที่ดูเตข่าวอ่ะ
อืม อ๋อพี่คีอยู่บนโลกปะวะ
เออพี่คีอ่ะยังไม่ไปปะเหมือนเหมือนตอนที่อยู่บนยานอ่ะ
ยังไม่ไป ไปนี่แต่ยังไม่ไป
เหมือนตอนที่อยู่บนยานอ่ะจะไปเว้ยแต่แค่ทิ้งทุ่นไปก่อนแต่ยังไม่ไปไง
เออ
แล้วพอแบบแล้วพอตัดภาพมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนพี่คียังอยู่บนโลกเพื่อแบบ
เช็คเช็คข่าว
เออใครหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ
เออ
มันมันเริ่มเว้ยมันเริ่มจากฉากจบก่อนพอแบบพอพี่คีเห็นอย่างนั้นใช่ปะพี่คีก็เลยขึ้นยานเพื่อที่จะไปตามหาพี่แทยอนเว้ยคือมันต้องเริ่มจากฉากจบก่อนแล้วค่อยไปฉากหน้า
อืมอืม อืม
เชี่ยกูติงแล้วกูติงแล้วกูบอกเลยกูคิด
เชี่ ย
กูปวดหัวค่ะ
นี่แค่ของพี่คีนะมึงยังไม่มีของคนอื่นเลยนะพอก่อน <laughs> ไม่ไม่คิดแล้ว
แล้วเอเอมีเป็นร้อยคนน่ะบอกไว้ก่อนมีเป็นร้อยคนอ่ะถ้าทำโซโล่มาแยกอย่างนี้แล้วมาแบบเหตุการณ์เดียวกันอย่างนี้คือแบบ คือทำเลยนะเคยทำทำเลยนะเคยทำทำเลย
กูต่อย รออะไรไม่ต้องหมายทีเดียวนะคะทุกคนไม่คงไม่คิดแล้วนะ
รู้สึกหัวจะระเบิดแบบซูมแบบ ตุ่ม นะทุกคนก็นั่นแหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเพลงพี่คีเนาะ
อืม
ก็ถ้าเกิดชอบหรือว่าอยากให้เราทำคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อืม กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเนาะ บ๊ายบาย
พี่คีก็เลยไปกลับไป
ไม่แต่เขาอะศิลปิน เอส เอ็ม อะอีหมานมันปูมาให้ศิลปิน เอส เอ็ม อะทุกคนอะอยู่ที่กวางยาที่กำลังจะไปคอสมอสกันคืออีไลเตอร์อีหมานนะมาทำมาแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่า เอ็ม วี เนี้ยคือยังไงแต่มันมีฉายภาพที่โลกนะแต่ไม่มีไม่มีใครอยู่ที่โลก คือหนีไปกวางยาเอากูไปด้วยอีหมาน มาเอากูไปด้วยค่ะ